มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงนี้สนับสนุนโดย เที่ยวย่างกุ้งพุกามมันดาเล พร้อมร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ล้างหน้าพระมหาไมมุนีสักการะพระมหาเจดีย์ชเวดากอง พิเศษสุดเมนูเป็ดปักกิ่งและสลัดกุ้งมังกรเลคอนโปรดักคาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์มีจำหน่ายตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป ทิ้งผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์ ราคาย่อมเยาหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีคาฟูและโกลเด้นเพรสทุกสาขา
เรามาที่โซนแรกนี้ก่อนเลยนะครับ
นี่คืออะไรครับพี่อมรครับ
ก็จะเน้นใน การนำเอาเทคนิคสมัยใหม่เข้ามาช่วยในช่วงหลังตอนแรกๆเราก็จัดแสดงของต่างๆตั้งอยู่ในตู้ให้ดูแบบธรรมดาธรรมดาครับพอปรับปรุงแล้วก็มีเทคนิคลูกเล่นอะไรให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ครับ อ๋อ
นะครับในโซนแรกอย่างที่ว่าก็คือโซนเปิดโลกเงินตราไทยเงินตราโบราณต่อไปก็พดด้วงแล้วก็เหรียญกษาปณ์ในโซนสุดท้าย
ครับ และในส่วนของจอนี่เป็นไงครับ
นี้ปกติแล้วเราก็จะให้ผู้ที่เข้าชมทุกท่านนะครับได้รู้จักกับประเทศไทยในปัจจุบันนี้แต่ในอดีตเนี่ยเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่3 พ.ศ. 300เขาเรียกว่าเป็นดินแดนสุวรรณภูมิเป็นจุดศูนย์กลางการค้าของโลกจะแสดงบอกให้เห็น อาณาจักรนั้นๆว่าอยู่ตรงจุดไหนของแผนที่โลกนี้เราก็จะเดินทางย้อนอดีตไปมาพร้อมกันนะครับเมื่อประมาณ 4,000 ปีที่แล้วนะครับสมัยนั้นมีอาณาจักรบ้านเชียงเกิดขึ้นบ้านเชียงก็อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีของไทยนั่นเองคนเหล่านั้นเขาก็ใช้เครื่องปั้นดินเผากำไลหินขวานหินพวกนี้นะครับเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนตอนหลังก็ได้นำเอาโลหะ มาใช้ก็เป็นเหรียญกษา มีการชั่งน้ำหนักประทับตาและสุดท้ายก็พัฒนาเป็นธนบัตรไทยอันนี้คือตัวอย่างเงินต่างประเทศนะฮะเด็กๆจะเห็นเป็นโดนัทในตอนใกล้ๆเที่ยงฮะจริงแล้วมันคือเงินชนิดหนึ่งชื่อว่าเงินเฟทำจากแผ่นหินที่หายากอยู่หมู่เกาะไมโครนีเซียมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้เพราะว่าเล่ากันว่าเวลาหนุ่มๆจะไปขอสาวก็ต้อง
ครับ
กลิ้งไปที่บ้านเจ้าสาวนะ
อ๋อ
จนกว่าว่าที่พ่อตาจะพอใจยกลูกสาวให้
โอ้โห
ตื่นตาตื่นใจมาก
ห้องต่อไปครับ พี่อมรพาเราชมอะไร
ครับทีนี้เราก็จะมาดูเรื่องราวที่น่าสนใจในประวัติศาสตร์ของไทยกันต่อครับ
ครับ
อาณาจักรของไทยที่สำคัญและเก่าแก่ในอดีตนะครับ
ครับ
เมื่อประมาณเกือบ 2,000 ปีที่แล้ว อาณาจักรฟูนันนะครับในพุทธศตวรรษที่ 6 พ.ศ.
ครับผม
600 สมัยนั้นก็มีพระมหากษัตริย์ปกครองเป็นประมุขนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูต่อมาก็มีอาณาจักรทวารวดีเกิดขึ้นในช่วงพ.ศ.
ครับผม
1200 ถึง 1600 ก็จะมีเหรียญเงินพวกนี้ใช้เป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนกันแล้วนะครับเหรียญพวกนี้มันจะมีรูปภาพปรากฏอยู่ด้วย
โอ้มีการแกะ
รูปภาพพวกนี้ไม่ได้มีเอาไว้ให้ดูเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับแต่มีความหมายบอกด้วยตัวอย่างพระอาทิตย์ครึ่งดวงฉายแสงอันนี้นะครับ
อ๋อเป็นรูปเหมือนพระอาทิตย์
ก็หมายถึงอำนาจของพระมหากษัตริย์ที่เปล่งรัศมีขึ้นไปเหนือแผ่นฟ้าลงมาแผ่นน้ำในทวารวดีส่วนใหญ่จะใช้เป็นเหรียญแม่วัวลูกวัว
อื
อันนี้เป็นโมเดลนะครับสมัยนั้นก็จะนิยมใช้เงินนโมและเงินดอกจันเคยได้ยินไหมฮะนโมนโมตัสสะภะคะวะโตนะ
อ๋อเป็นบทสวดเลย
เป็นเครื่องรางของขลังด้วยเขาก็เอาไปทำเป็นหัวแก้วหัวแหวนใส่ป้องกันภัยต่างๆนั่นคือภาคใต้ของไทยในอดีตส่วนภาคเหนือ
โอ้โห
อาณาจักรล้านนา
ล้านนา
ฮะก็มีการใช้เงินเจียงคือคำว่าเจียงหรือเชียงเนี่ยหมายถึงเมืองฮะทำขึ้นที่เมืองไหนจะเรียกชื่อตามเมืองนั้นๆเชียงเจียงเชียงใหม่น่านลำปางเชียงแสนและเป็นเงินที่มีมูลค่าสูงเพราะทำจากเนื้อโลหะเงินบริสุทธิ์แท้ๆ
โอ้โห
แล้วมีเงินเจียงเป็นเงินที่มีมูลค่าสูงก็ต้องมีเงินปีก เงินทอกนั่นเองใช้เป็นปีกนะฮะก็เหลืออีกภาคหนึ่งคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือล้านช้างนะครับเงินฮ้อยเงินลาดเงินลาดฮ้อยเงินฮ้อยนี่ถือว่าเป็นเงินที่มีมูลค่าสูงคล้ายๆกับเงินเจียงล้านนานะเนื่องจากทำจากเนื้อโลหะเงินบริสุทธิ์เงินร่วมสมัยในอาณาจักรล้านนานะครับที่พ่อค้าชาวจีนนำเข้ามาใช้นะเพราะอยู่ใกล้กับประเทศจีนนะที่ว่าเงินไซซีคำว่าไซซีนี่แปลว่าเส้นไหมหมายถึงเนื้อเงินไซซีพวกนี้สามารถจะยืดให้เล็กและบางเบาเท่ากับเส้นไหมได้โดยที่ไม่ขาดทีนี้อาณาจักรล้านช้างที่อยู่ภาคอีสานก็มีเหมือนกันเป็นเงินที่พ่อค้าชาวเวียดนามนำเข้ามาใช้เงินตู้เงินหางเราก็อ่านไม่ออกนะครับแต่พอมาตอนหลังเราอ่านออกแล้วนะครับมีอยู่วันหนึ่งรองผู้ว่าการธนาคารกลางของเวียดนามได้เข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แล้วก็ได้อ่านให้เราฟังชื่อจักรพรรดิเมียนมาต่อไปเราก็จะเข้าสู่ในยุคของเงินพดด้วงคำว่าพดแปลว่าขดหรืองอด้วงหมายถึงตัวอ่อนของแมลงนั่นเอง
อ๋อ อ๋อ ครับผม อืมครับผม
เขาเริ่มต้นจากเงินกำไลนะฮะแล้วก็ได้พัฒนารูปร่างมาเป็นเงินพดด้วงแต่สมัยอาณาจักรสุโขทัยอโยธยาอยุธยากรุงธนบุรีจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นสิ้นสุดรัชกาลที่ 4 ให้เลิกผลิตพอรัชกาลที่ 5 ให้เลิกใช้เลย
โอ้
มีเงินพดด้วงใช้เป็นเงินที่มีค่าสูงก็เหมือนกับปัจจุบันที่ใช้ธนบัตรนั้น
ครับผม
เขาก็ต้องมีเงินปีกเหมือนกัน
อ่า
เปลือกหอยหรือเบี้ยหอยนั่นเองนะครับเขาต้องไปเก็บมาจากเกาะมาลดีฟมหาสมุทรอินเดียนะฮะที่เดียวเท่านั้นที่เขายอมรับเอาเบี้ยหอยพวกนี้มาใช้เป็นเงินปีกบ้าน
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว ลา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  เร็วสิเร็วเร็วสิเร็วเร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญ
ครับ ในส่วนต่อมานะครับเราก็จะได้มารู้จักกับเรื่องราวของเหรียญกษาปณ์ก็มีที่มาในสมัยรัชกาลที่ 3 พระองค์ท่านได้ให้ช่างชาวต่างประเทศโรเบิร์ตฮันเตอร์ทำเหรียญเมืองไทยขึ้นมาด้านหน้าเป็นตัวอักษรเมืองไทยด้านหลังเป็นรูปดอกบัวกับตาช้าง แต่ปรากฏว่า รัชกาลที่ 3 ไม่ทรงโปรด ท่านบอกว่าเหมือนเหรียญหัวเมืองชาวเขมร ก็ไม่เอามาใช้
ครับผม
นะ ต่อมาจึงให้ช่างชาวไทยเนี่ยครับทำขึ้นมาด้วยมือชื่อว่าเหรียญเฟืองหรือเหรียญเฟืองและถูกใช้เป็นเหรียญกษาปณ์เหรียญแรกของไทยตอนนั้นต่อมาในช่วงรัชกาลที่ 4 พระองค์ท่านตั้งพระทัยว่าจะทำเหรียญกษาปณ์ที่เป็นมาตรฐานสากลด้วยเครื่องจักรจึงได้ให้ราชทูตเนี่ยสั่งซื้อเครื่องจักรจากประเทศอังกฤษมาแล้วก็มาติดตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวังชื่อว่าโรงกษาปณ์สิทธิการนะก็เป็นโรงกษาปณ์โรงแรกที่ผลิตเหรียญให้เราได้ใช้และรัชกาลที่ 5 นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงระบบหน่วยเงินตราขึ้นจากเดิมเบี้ยอาจโสรสเสี้ยวซีกเฟื้องสลึงบาทตำลึงช่างมาเปลี่ยนเป็นบาทละสตางค์1 บาทเท่ากับ100 สตางค์
เริ่มละโอเค แหมเที่ยวกำลังสนุกเลยนะครับท่านผู้ชมกับพิพิธภัณฑ์ธนาคารแห่งประเทศไทยวันนี้เวลาของก๊วนชวนเที่ยวไม่พอครับยังเหลืออีกหลายส่วนที่เรายังไม่ได้พาไปเที่ยวชมไม่ว่าจะเป็นส่วนของธนบัตรไทยและอื่นๆอีกมากมายครับเอาเป็นว่าผมปิก๊วนชวนเที่ยวเสี่ยอ้นและน้องจ๋าสัญญาครับว่าจะพามาเที่ยวต่อที่นี่สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ